ต่อมไร้ท่อง่าย ๆ สไตล์ต้องตรวจต่อม รายการที่จะเล่าเรื่องต่อมไร้ท่อให้ง่ายและนำไปใช้ได้จริง
สวัสดีครับต่อมไร้ท่อง่ายๆสไตล์ต้องตรวจต่อมนะครับในอาทิตย์นี้เนี่ยเราจะกลับมาพูดถึงเรื่องที่พบบ่อยในเวชปฏิบัตินะครับก็คือเคยไหมครับที่เจอว่าคนไข้ primary hypothyroid เนี่ยเราให้ levothyroxine เนี่ยเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่า thyroid function เนี่ยมันไม่ดีสักทีเรามีแนวทางในการดูแลผู้ป่วยเหล่านี้อย่างไรนะครับถ้าใครยังไม่กด subscribe นะครับฝาก subscribe ด้วยนะครับเราเริ่มต้นกันด้วยเคสตัวอย่างก่อนนะครับเคสตัวอย่างนี้เอามาจาก ESAP ปี 2022 นะครับก็เป็นผู้ป่วยหญิงอายุ 54 ปีนะครับโรคประจำตัวเนี่ยเป็น primary hypothyroid มาก่อนนะครับและวินิจฉัยมาแล้ว 4 ปีนะครับคนไข้เนี่ยน้ำหนักตัว 77 กิโลนะครับ 4 ปีก่อนเนี่ยตอนนั้นเนี่ยตรวจ thyroid function test เนี่ยTSH เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติคือ 1.8 นะครับแล้วก็ free T4 เนี่ยได้ 1 นะครับตอนนั้น on levothyroxine อยู่ 100 ไมโครกรัม per day หลังจากนั้นก็ดีมาตลอดนะครับจนกระทั่ง 3 เดือนก่อนนะครับเจาะไทรอยด์เนี่ย TSH ได้ 54 นะครับ free T4 ลงไปเหลือ 0.4 นะครับแพทย์ผู้ดูแลก็เลยเพิ่ม levothyroxine เป็น 150 ไมโครกรัม per day แล้วก็นัดมาอีก 1 เดือนนะครับ หลังจากนั้นก็พบว่า TSH ก็ยังสูงอยู่นะครับได้ 50 นะครับ free T4 เนี่ยขึ้นมานิดหน่อยนะครับ 0.6 ก็เลยเพิ่ม dose levothyroxine เป็น 200 ไมโครกรัม per day ครับอีก 1 เดือนต่อมานะครับก็พบว่าเจาะไทรอยด์เนี่ย TSH ก็ยังสูงนะครับคราวนี้ขึ้นไปเป็น 58 นะครับ free T4 ลงไปเหลือ 0.19 นะครับแพทย์ผู้ดูแลก็เลยเพิ่ม levothyroxine ขึ้นไปเป็น 300 ไมโครกรัม per day นะครับแล้วก็นัดอีก 1 เดือนมาใน visit นี้นะครับก็พบว่า TSH เนี่ยได้ 64 มิลลิ international unit ต่อลิตรนะครับคำถามนะครับท่านจะทำอะไรกับผู้ป่วยรายนี้ใน step ต่อไปนะครับเริ่มจากซักประวัติก่อนนะครับประวัติก็บอกว่ากินสม่ำเสมอดีไม่ขาดยาเลยนะครับกินต่อเนื่องนะครับกินถูกต้องนะครับก็คือตื่นมาแล้วกินเลยนะครับไม่มียาอื่นและกินแต่ levothyroxine นะครับทีนี้คำถามก็คือท่านจะทำอะไรกับผู้ป่วยรายนี้นะครับข้อ A นะครับเปลี่ยน levothyroxine ในรูปของ oral นะครับเป็น IV levothyroxine นะครับมีหรือเปล่านะครับข้อ B นะครับ เปลี่ยนเป็น thyroid extract นะครับไทรอยด์ผงนะครับข้อ C นะครับก็เพิ่ม dose thyroxine เป็น 400 ไมโครกรัม per day นะครับหรือข้อ D นะครับก็เปลี่ยนเป็นว่าแนะนำให้เป็น oral weekly นะครับของ dose full dose levothyroxine โดยที่มาให้มา dot ที่คลินิกนะครับให้เวลาคิดสัก 3 วินาทีนะครับ 1 2 3 นะครับเฉลยนะครับก็คือให้มากินเป็น oral weekly dose ของ levothyroxine ที่คลินิกนะครับก็คือ observe หรือ dot ในการรักษาวัณโรคนะครับเพราะว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย most common ของการที่ levothyroxine ไม่ได้ระดับนะครับอันหนึ่งก็คือเรื่องของ compliance นั่นเองนะครับทีนี้ถ้าเราเจอคนไข้ที่ให้ไทรอกซินต้องเพิ่มโดสไปเรื่อยๆเราไม่ได้ระดับเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างนะครับก็มี 6 คำถามที่ควรจะต้องตอบตัวเองนะครับนี่คือคำถามแรกนะครับ 1 คือโดสได้ โดสที่เหมาะสมหรือเปล่านะครับ 2 คือ compliance ของคนไข้เป็นยังไงนะครับ แล้วก็ 3 นะครับ เวลาที่คนไข้กิน levothyroxine เนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่านะครับ 4 นะครับ มี food drink interfere ในการกิน levothyroxine หรือเปล่านะครับ 5 เนี่ยมี medical condition อะไรที่ทำให้เกิด malabsorption ของ levothyroxine หรือไม่นะครับ สุดท้ายนะครับก็คือมี drug interfere หรือเปล่านะครับ ซึ่งก็ common นะครับ อย่าลืมนะครับ 6 คำถามนี้ก็ต้องตอบทุกครั้งนะครับ ถ้าคนไข้เนี่ย on levothyroxine แล้วไม่ได้ TSH ไม่ได้เลเวลนะครับคำถามแรกนะครับโดสเหมาะสมหรือไม่นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยโดสในการ treat primary hypothyroidism เนี่ยเราก็จะให้ประมาณ 1.6 ไมโครกรัม per กิโล per day นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าได้ 1.6 ถึง 1.8 ไมโครกรัม per กิโล per day เนี่ย TSH ควร normalize นะครับ ถ้าไม่ normalize เนี่ยเราอาจจะต้องมาดูอย่างเหตุอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเพิ่มโดสไปมากๆแล้วนะครับ โดยเฉพาะเกิน 300 ไมโครกรัม per กิโล per เอ้ย300 ไมโครกรัม per day เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ที่คนไข้จะไม่ normalize TSH นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องหาเหตุอื่นๆ ไม่ใช่เพิ่มโดสขึ้นไปอีกนะครับ คำถามที่ 2 คือ compliance ดีหรือไม่ อันนี้ก็คงต้องซักประวัติคนไข้นะครับว่าคนไข้กินจริงหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่นะครับคนไข้ก็จะไม่ค่อยบอกเรา เดี๋ยวก็จะมีวิธีทดสอบนะครับเรื่องของ compliance ว่าเป็นยังไงนะครับ คำถามที่ 3 นะครับ เวลาในการกิน levothyroxine เนี่ยถูกต้องหรือเปล่า เรารู้อยู่แล้วว่า levothyroxine เนี่ยจะ absorb ได้ดีในตอนท้องว่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การแนะนำ ทุกครั้งที่เราจะเริ่ม levothyroxine เนี่ยเราควรแนะนำคนไข้เสมอนะครับ ตัวเองก็จะแนะนำนะครับ เพื่อที่ให้ TSH ได้ระดับก็คือต้องกินก่อนอาหารเช้าอย่างน้อย 1 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถ้าคนไข้ไม่สะดวกที่จะทำแบบนั้นนะครับ ก็อีกวิธีนึงก็คือให้รับประทานหลังอาหารเย็นนะครับ อย่างน้อย 3 ชั่วโมง ห่างหลังจากอาหารเย็นอย่างน้อย 3 ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้เลือกได้ 2 เวลานะครับ คำถามที่ 4 นะครับ มี food drug interaction หรือเปล่าครับ ก็อย่างเช่น ถ้ากินอาหารเร็วแล้วก็ไปกินยาเลยเนี่ย มันก็หมายถึงว่ากินยาแล้วไปกินอาหารเลย ไม่ห่างเกิน 1 ชั่วโมงในอาหารเช้าเนี่ยมันก็อาจจะรบกวนการ absorption ใช่ไหมครับ นอกจากนี้เนี่ยเครื่องดื่มบางอย่างนะครับ อย่างเช่นนมนะครับ หรือว่า black coffee นะครับ กาแฟดำเนี่ยอเมริกาโน่พวกนี้ครับ ก็จะรบกวนการดูดซึม levothyroxine เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งนะครับ อย่าลืมถามคนไข้ด้วยว่าคนไข้ดื่มนมตอนเช้าหรือเปล่า หรือว่าคนไข้ดื่มกาแฟตอนเช้าหรือเปล่า ถ้าดื่มเนี่ยดื่มห่างจากยาของเราเนี่ยนานเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำว่าควรดื่มห่างจากยาของเราเนี่ยประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงนะครับ ก็จะไม่กวนการดูดซึมของ levothyroxine นะครับคำถามที่ 5 นะครับ คนไข้มี medical condition อะไรหรือเปล่าที่มาทำให้ absorption ของ levothyroxine เราไม่ได้ระดับนะครับ อย่างเช่นพวก celiac disease นะครับ หรือ inflammatory bowel disease พวกนี้ก็จะรบกวนการดูดซึมยาใช่ไหมครับ หรือแม้แต่กระทั่งคนไข้เป็น nephrotic syndrome เองเนี่ย ตัว nephrotic syndrome เองก็จะมีการ loss ของไทรอยด์ฮอร์โมนไปในทางเดินในทางไตใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้โดสของ levothyroxine ที่มากกว่าปกติ หรือว่ากรณีที่เป็น nephrotic syndrome ที่ยัง control ไม่ได้เนี่ย bowel มันก็บวมใช่ไหมครับ การดูดซึมยาก็จะน้อยลงนะครับ สุดท้ายนะครับ คนไข้มีdrug drug interference อะไรหรือเปล่าที่ทำให้ levothyroxine ไม่ดูดซึมนะครับ เช่น ยาลดกรดใช่ไหมครับ กลุ่ม PPI หรือคนไข้กินไอออน2บวกต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น alum milk นะครับ หรือว่า ferrous sulfate แคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ หรือยาของ GI เองนะครับ อย่าง cholestyramine เองก็รบกวนการดูดซึม levothyroxine นะครับ แต่ถ้าให้ทันสมัยนิดนึงนะครับ ยาเบาหวานตัวใหม่นะครับ ก็คือตัว oral semaglutide เองเนี่ยก็จะรบกวนการดูดซึม levothyroxine เช่นกันนะครับ ถ้ากิน oral semaglutide เนี่ยเราก็จะแนะนำว่าให้กิน levothyroxine ก่อนนอนแทนนะครับ เพราะ oral semaglutide เนี่ยต้องกินก่อนอาหารอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะครับ ส่วนใหญ่เราก็แนะนำกินก่อนอาหารเช้าใช่ไหมครับ ถ้าเราหาหมดแล้วนะครับว่าทุกอย่างใน 5-6 คำถามเนี่ยมันดีหมดเลยนะครับเราก็เออทำไมเราแต่เพิ่มโดสเท่าไหร่มันก็ไม่ได้เรื่องสักทีนะครับ เอาจริงๆแล้ว most common cause จริงๆ ก็คือเรื่องของ compliance นะครับ แต่ว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ คนไข้ก็จะไม่บอกเรานะครับ แต่เราก็จะไม่ควร blame คนไข้นะครับ มันก็จะมีการทดสอบหนึ่งนะครับที่ ใช้ได้นะครับ เพื่อมาดูว่าจริงๆแล้ว absorption ของคนไข้มันไม่ดีจริง ๆ หรือว่า compliance มันไม่ดีนะครับ ก็คือเขาเรียกว่า Thyroxine absorption test นะครับ จริงๆ มันมีหลายโปรโตคอลนะครับ แต่อันเนี้ยคิดว่าซับซ้อนน้อยสุดนะครับ สามารถทำได้ที่คลินิกนะครับ การคำนวณไม่ยากนะครับ ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่า levothyroxine เนี่ย มันดูดซึมที่ลำไส้เล็กเป็นส่วนใหญ่นะครับ โดยที่มันจะดูดซึมภายใน 3 ชั่วโมงแรกหลังรับประทานนะครับ ส่วนใหญ่peak ของยาเนี่ยจะขึ้นไปประมาณที่ 2 ชั่วโมงหลังรับประทาน levothyroxine นะครับ ตัว levothyroxine ที่รับประทานไปเนี่ยจะมี โดสที่กินเข้าไปต่อหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะถูกดูดซึมไปแค่ 60-80%ของโดสยาที่กินเข้าไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยวิธีการทำ levothyroxine absorption test เนี่ยก็คือเริ่มจากแนะนำให้คนไข้ fasting มาก่อนนะครับ อย่างน้อย 8 ชั่วโมงก่อนทำการทดสอบนะครับ แล้วก็คำนวณ weight based weekly oral dose นะครับ ก็คืออย่างที่บอกไปใช่ไหมครับ ก็คือ 1.6 ไมโครกรัม perกิโล per day อันนี้คือ dose per day ใช่ไหมครับ ถ้าเป็น weekly dose เนี่ยเราก็เอา 1.6 ไมโครกรัม perกิโล per day เนี่ยคูณไปด้วย 7 นะครับ ก็เท่ากับ 700 ไมโครกรัมนะครับ โดส 700 ไมโครกรัมเนี่ยคือโดสที่เราจะเอามาทำการทดสอบคือให้คนไข้กินครั้งเดียวนะครับ ก็คือเริ่มจากบอกแล้ว fast ก่อนนะครับ 8 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เจาะ free T4 ที่ baseline นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้คนไข้กิน levothyroxine dose ที่เราคำนวณได้เมื่อกี้ครับ เมื่อกี้คือ 700 ใช่ไหมครับ ก็คือกินไป 7 เม็ดนะครับ 107 เม็ดนะครับ แล้วก็เจาะ free T4 ครั้งที่ 2 ชั่วโมงนะครับ เขาพบว่าในคนปกตินะครับ free T4 เนี่ยมันจะสามารถเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ อย่างน้อย 54%จาก baseline นะครับ ในคนไข้ที่ absorption ปกตินะครับ ดังนั้นถ้าเราเจาะแล้วนะครับ absorb free T4 level มันขึ้นมาเกิน 54%เนี่ยก็แสดงว่ายืนยันว่าจริงๆแล้วคนไข้ไม่ได้มีปัญหาเรื่อง absorption อะไรนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของ compliance นะครับ แล้ว มีคนถามว่าแล้วอย่างนี้กิน T 700 ไมโครกรัมเนี่ยมันมีปัญหาอะไรไหมครับ ก็มีการทดลองหลาย ๆ ครั้งมาแล้วนะครับ ก็พบว่าไม่ได้มีเรื่องของ complication อะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นจริง ๆ ถ้ามันไม่ได้จริง ๆ นะครับ บางคำแนะนำก็เลยบอกว่า สำหรับบางคนอาจจะต้องให้กินเป็น weekly dose นะครับ ก็คือกินครั้งเดียวเลยอาทิตย์เดียวนะครับ จะเห็นว่าโปรโตคอลนี้ค่อนข้างง่ายนะครับ สามารถทำได้ที่ OPD ของทุกท่านนะครับ โดยใช้การ observe ไม่มากนะครับ แต่ว่ามีบางโปรโตคอลเนี่ยก็ละเอียดกว่านี้นะครับ ก็คือคำนวณถึง volume of distribution แล้วก็เจาะเป็น total T4 นะครับ แล้วก็เจาะเลือดทุก 1 ชั่วโมงนะครับ ไป 6 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เอามาคำนวณเรื่องของ total T4 ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ แต่อาจจะยุ่งยากเกินไปนะครับ ก็อาจจะใช้ในที่ที่สามารถทำได้มากกว่า อันนี้ก็เป็นวิธีง่าย ๆ ที่อาจจะทำได้ OPD ของทุกท่านนะครับ แต่ถ้าทำแล้วเนี่ย free T4 มันก็ขึ้นมาปกติเลย หมายถึงว่า free T4 มันก็ขึ้นมาเกิน 54%ของ baseline เนี่ย เราก็ต้องมาคุยกับคนไข้แล้วครับว่าจริงๆ มันน่าจะ absorption ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของ compliance แต่ถ้าคนไข้ก็ยังยืนยันว่า compliance ดีก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ ก็คำนวณ weekly dose เนี่ยแหละครับ แล้วให้คนไข้มากินต่อหน้าที่คลินิกนะครับ อาทิตย์ละครั้งนะครับ แล้วก็สัก4 week แล้วก็เจาะ TSH ดูครับ ถ้า TSH normalize ก็ยืนยันนะครับว่า มันปกตินะครับ ก็เป็นเพราะว่าอาจจะไม่ทานยานะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ เรื่องของการให้ levothyroxine นะครับ ก็ถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเจอ TSH ไม่ได้เลเวลนะครับ อย่าลืมตอบ 6 คำถามที่บอกนะครับ dose compliance เวลา drug interfere food interfere แล้วก็ medical condition นะครับ แล้วก็อาจจะทำ Thyroxine absorption test ง่ายๆนะครับ อย่างที่ ยกตัวอย่างไปนะครับ ก็ขอบคุณครับ